ถือว่าขันไม่กี่ทีนะครับ ก็เป็นการว่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ จะเจอแล้วครับผมกับช่องนาโคกหินแห่ครับ นี่ นาโคกก็จะ เอานก เจ้าปากขอเอามาฝึกนะครับผม เพราะว่า ก็เลี้ยงเขามาโดนแล้วล่ะครับผมต้องออกฝึกเขาสักหน่อย เดี๋ยวเขาจะลืมปลาลืมดงเนาะ นาโคกหินแห่ก็จะเอาตัวนี้มาฝึกมาซ้อมกันนะครับผม คอยรับชมผลงานไปเรื่อยๆเนาะ สภาพไม้แถวนี้ครับผม ครับ โอ้ เป็นตรงไหนตรงหน้าก็แล้วครับพี่น้อง ครับผม เอานกปลาเอาเจ้าปากขอ มาฝึก กะค่อยตามว่านกมงคลมันจะเก็บนกมงคลได้หรือเปล่าครับผม รับชมไปเรื่อยครับ ขันอยู่ครับ ขันอยู่ครับพี่น้องครับ ผมใส่ต้นนี้ไว้นะครับเนี่ย นกป่าก็อยู่ต้นนี้ครับ ก็ขันขันเถียงอยู่นะครับ นกต่อก็เถียงบ้างไม่เถียงบ้างนะครับเพราะ เขาเป็นนกฝึกนะครับผม ถ้าเลือกพูดถึงเรื่องนกฝึกเนี่ยต้องเข้าใจเขาหน่อยนะครับต้องใจเย็นๆหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้ดังใจทุกอย่างหรอกครับเรื่องนกฝึก ก็ฝึกกันไปเรื่อยครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับผม นี่ครับ นี่ครับไม่ทราบครับ ครับใส่ไปต้นนี้ครับ ครับผม คอยรับชมติดตามไปเรื่อยนะครับ เจ้าปากขอจะ มีผลงานของเขาไหม รับชมกันไปเรื่อยครับผม ตัวนึงขึ้นตีบนแล้วครับเนี่ย โอ้โหโอ้ยไม่เข้าแล้วครับผม ไปพี่น้องครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ไม่ เทสวันนี้ไม่ขันครับผม กำลังแปลวลงครับผมตรงนี้ครับ เขาขันอยู่ตรงนี้ครับสองกุกครับ แล้วนกต่อก็นกฝึกงอขึ้นในตรงนี้ครับ นี่ครับ ไปพี่น้องลงมาดูครับ ครับผม นี่สรุปแล้ว ถือว่าแห้วครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าปากขอครับ เจ้าปากขอมาฝึกครับ ถือว่าขันไม่กี่ทีนะครับ ก็เป็นการว่า วันนี้ แห้วครับเอาเจ้าปากขอมาออกฝึก สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอฝาก เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปตัวครั้งต่อไปด้วยครับพี่น้องครับ คลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับผม